ว่าแล้ว ไหนไหน อุ้ยแปลงร่างจริงด้วย ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อนเพื่อน ชึกมึงจะมาเรื่อยๆใช่ไหมยังไงมึงก็จะมาใช่ไหม ยังไงมึงก็จะมาใช่ไหมงั้นมึงก็ตายซะ ไอสัตว์ตายซะ อี นั่นแหละ มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนไอสัตว์ กูตามเลย หมั่นไส้เฮ้ย อุ้ยตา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 ย โอ้เกือบตายเกือบตายเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแป๊บนึง โอ้โห ชึก ชึกชึกเรียบร้อย นี่ไงนี่ไงคือตัวที่ผมเล็งไว้ ต่อไปคือแอนท์แมนแต่กูไม่ได้เล็งหรอกแต่กูตีตัวอื่นไม่ได้แล้วจังหวะนี้ กูต้องตีมึงแล้ว นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละโอ้ โอ้โหจัดไป3เลยอะ จะเอ๋เบบีจะไปไหนให้บักคำแหล่ เอามาดิมา เฮ้ยเรามีคีย์แล้วนี่เหรอตัวเล็กเหรอตัวเล็กกูตีโดนตัวเล็กกูตีโดนอะแปลงเลยแปลงร่างเลยกูต่อให้มึงแปลงร่างเลยเนี่ยมา มา มา มาไอสัตว์แปลงร่างทำเหี้ยอะไรเล่าฮะ เอามาสิ มาสิมาสิ มาสิมาสิเฮล่าเหรอเฮล่าเหรอฮะมึงรู้ไหมนี่เบสไซบอร์กนะเว้ย นะ นี่กูหุ่นยนต์นะกูไม่ใช่คนธรรมดากูเป็นครึ่งคนครึ่งอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยอะ กูเป็นครึ่งคนครึ่งแวมไพร์แล้วก็ครึ่งหุ่นยนต์อีกไอ้สัตว์โอ้จับไป3ไหมเหรอ
Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นฮีโร่ Blade นั่นเองในเกม Marvel Super War สำหรับ Blade นะฮะในวันนี้ผมก็จะมาเล่น skin หุ่นรบไซบอร์กนะฮะซึ่ง มันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหุ่นยนต์นิดนึงอ่ะเป็นหุ่นยนต์ กับคนอ่ะผสมกันเหมือนเป็นครึ่งหุ่นยนต์เป็นครึ่งคนครึ่งเหี้ยอะไรก็ช่างแม่งครึ่งหุ่นยนต์ครึ่งคนครึ่งแวมไพร์นะฮะแม่งไม่รู้จะครึ่งเหี้ยอะไรนักหนาตัวเหี้ยเนี่ย เป็นทั้งคนเป็นทั้งแวมไพร์ <laughs> ยังจะเป็นหุ่นยนต์อีกไอชิบหาย นะมึงจะโกงเกินไปละ นี่เบสสามารถลากมาฟาร์ม2กองได้อย่างนี้แล้วเราก็จะตายคาฟาร์มแอะ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วลุ้นอยู่ว่ากูจะตายโชว์ไหมเนี่ย ซึ่งเบส skin เนี่ยผมก็เล่นไป3ตาแล้วมันก็ชนะทั้ง3ตานะอันนี้เป็นจัดอันดับนะครับแต่ว่ามันไม่สุดอ่ะคือมันชนะแต่มันไม่สุดอ่ะผมก็เลยอยากจะมาเล่นให้มันสุดๆหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเปิดเกาะให้เพื่อนก่อน ผมก็เลยจะมาเล่นให้มันสุดๆหน่อยแล้วกันมันไม่สุดผมก็เลยไม่อยากจะเล่นสักเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่ไม่อยากจะเอาลงสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวกลัวคนดูแบบ ไม่สนุกอ่ะ อยากให้คนดูดูแบบมันๆเลยฆ่าแบบสัก10ตัวขึ้นอันนี้มันฆ่าแบบ6-7ตัวอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นแมตช์จัดอันดับครับมันก็ยากอยู่ที่จะฆ่าเยอะๆนะเพราะว่า แต่ละทีมเขาก็ค่อนข้างที่จะ safe พอสมควรเหมือนกันนะฮะเขาก็ไม่ให้เราฆ่าได้ง่ายๆเหมือนกันนะ
Enemy hero missing.
แต่ก็เดี๋ยวมาคอยดูกัน ว่าเราจะเป็นเยื่องไร เฮ้ยเอาได้ไหมเนี่ย เอาได้ไหม หูตามไม่ทันอ่ะ ไปป่วนเฮล่าเฮล่า มันฟาร์มถึงไหนแล้ววะ จึกได้ อุ้ย ป่วนไม่ได้แล้วอย่างนี้ เดี๋ยวตายเองฮะ เดี๋ยวกูตายเอง เฮ้ย โอ้โห ตายเองเลยอะไอ้เหี้ยสตอมมาจากไหนไม่รู้อะ มา
I like to get up close.
Like to get up close เดี๋ยวไปเพื่อนโอเคได้เกาะแล้ว
Enemy hero missing.
อยู่ให้รอดปึ้งเปิดเกาะจังหวะนี้บอกเลยว่าขี้แตก เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหปลาไม่โดนสตอมเสือกมา พอดีอะทำไม
Do I look scared to you?
มึงมาได้จังหวะขนาดนี้มาสตอม2รอบแล้วไอ้เหี้ยมึงมากวนส้นตีนกู2จังหวะแล้วเนี่ย คือถ้าผมปาโดนตัวเล็กๆอะตัวที่มันบินอยู่มันโดน damage นะครับ ถ้าเป็น skill ที่ยังไงอะ ที่เป็น skill อะไรวะมันจะโดนบาง skill อะแต่ skill ปาของเบสอะโดนแน่นอนโดนชัวร์ๆโอ้ย
This is the kind of fight I like.
ถอยถอยถอยเฮล่าไปเฮล่าไปเพื่อน เฮล่าไป ถอยสิจ้า ถอยสิจ้าฮักจ๋า มึงเห็นไหมน่ะว่าเขาไปแล้วน่ะ ไอ้นี่น่าโดนอ่ะ มึงหนีใช่ไหมหนีป้อมใช่ไหม วอลแม่งแตกเลย โอ้เกมนี้ว่าจะฆ่ามันสักหน่อยกูก็โดนไปแล้ว1ตัวเนี่ยยังไม่ได้ฆ่าเฮียอะไรเลยเนี่ย
I tell the story. They watch my back, I'll watch yours.
An allied turret has been destroyed.
ตายกูเนี่ย
Enemy hero has been defeated.
ตายกูเนี่ย อุ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวกูก็จะตาย โอ้ไม่ตายอ่ะ
Enemy hero missing.
โอ้โหรอดมาได้ปาฏิหาริย์ที่ฉันถามหามาแสนนาน โอ้ไม่ได้ไม่ได้
Keep on 'em.
An enemy turret has been destroyed.
เดี๋ ยวกูเพิ่มเลือดเสร็จเดี๋ยวกูไปแน่ เพิ่มเลือดก่อน มา ออกมาดิ
Enemy hero missing.
มันเพิ่มให้กูไหมเนี่ยเลือดเนี่ย โอ้โหเพิ่มนิดเดียวอะ
I like to get up close,
นิดเดียว
personal.
ไปมึงยื้อไปก่อนยื้อไปก่อน ไหวไหม
I put you in the grave.
โอ้โหกูไม่ไหวอะกูไม่ไหว กูไม่ไหวอะเพื่อน
Enemy hero missing.
ถอยได้ก็ถอยเถอะ
Do I look scared to you?
มึงเห็นไหมน่ะสตอมไปแล้วนะ โอ้โหช่วยไม่ได้อะช่วยมึงไม่ได้วะ
Retreat. An allied hero has been defeated.
กูไม่รู้จะทำ ไง ปล่อยแตกเลยแล้วกันเพราะว่าบนเราก็เอามันได้แล้ว
An allied turret has been destroyed.
ปล่อยคลิปอ้าวว่าจะปล่อยไปกลาง
This is the kind of life.
Assemble.
ฟาร์มอะไรเพราะว่าเราวิ่งเล่นนานเกินไปแล้ว มึงสลับมาแล้วใครจะฆ่าให้มึงเนี่ย
I tell the story.
An enemy hero has been defeated.
ไหนไหน
An allied turret has been destroyed.
Time for a little bloodletting.
มันจะมาแปลงร่างว่าแล้ว ไหนไหน อุ๊ยแปลงร่างจริงด้วย ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อนเพื่อน ชึก มึงจะมาเรื่อยๆใช่ไหมยังไงมึงก็จะมาใช่ไหม ยังไงมึงก็จะมาใช่ไหมงั้นมึงก็ตายซะ
Watch my back. I watch.
ไอ สัตว์ตาย
An enemy hero has been defeated.
ซะ มันจะมาซ้อนกันครับเราไม่เอา
Attack Hawkeye.
โอเคมากูบวกเลยอย่างเงี้ย โหเราเพิ่งได้ฆ่าไปตัวเดียวเองอะ แต่ว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะ
Enemy hero missing.
ก็ประมาณนี้นะครับแต้มอาจจะไม่พุ่ง เพราะว่าเราพยายามมาแก๊งหลายรอบเลยนะไม่ได้เลยอะ ตามออกมาไม่ทันอะคือเขาก็เซฟมากเหมือนกันอะ
Attack.
เฮ้ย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  เฮ้ยไปกวนสิ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ นั่นแหละ
I tell the story.
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
Enemy hero has been defeated.
ไอ้สัตว์ มาหลายทีแล้วหลายทีแล้วกูฆ่ามึงไม่ได้เนี่ย เพราะอะไรเพราะกูตามมึงไม่ทัน เฮ้ยมันสลับสตอมมาจ้าเอ๋เบบีจึก กึกจึกกึก
An enemy hero has been defeated.
แม่งป้อมยังไม่แตกเหรอวะ
Retreat.
ต้องปล่อยมดมากัดกู
Do I look scared to you?
ปล่อยแมลงมากัดกูไอ้เหี้ย
Retreat.
โดน skill โดน อะไรหนักๆแม่งไม่เจ็บไอ้เหี้ยโดนมดกัดเจ็บ <laughs> แอนแมนปล่อยมดมากัดเสือกเจ็บ กูงงเลย ชึก
An enemy hero has been defeated.
โอ้ตาย
You've been defeated. Victory streak.
โอ้เกมนี้ โอ้ทอฆ่าไป4ตัวเลยเหรอ ขนาดเขาไม่ได้เลือกตัวนะเขา โดน สุ่มมานะ
An enemy turret has been destroyed.
ยังโหดขนาดนี้
An enemy turret has been destroyed.
แม่งถ้าได้เลือก จะขนาดไหน ถ้าได้เลือกนี่เละกูว่าโดนฆ่าเละ <laughs> แต่นี่ไม่ได้เลือกไง ก็เลยตั้งใจเล่นได้โหด <laughs> อ้าวอยู่จนตายหมดนะพวกมึงเนาะ
An allied hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
ตอนนี้เบสเราโอ้ยของมึงจะ4อันเอง ยังไม่มีของ damage เลยนะมีแค่อันเนี้ยแต่ damage ก็ไม่ค่อยหนักอะ damage เท่าไหร่วะ120
An enemy turret has been destroyed.
กูต้องลัดแล้วเพื่อนเพราะมึงไม่มีอะไรของฟาร์มเลย มาว่ะก็ใช่ไงพวกมึงไปยืนให้เขาฆ่า มันก็มาสิ ตายยังเนี่ยตายแล้ว จ้าเอ๋ จึก <laughs> ลาดแม่งเลย
Attack.
หมั่นไส้กูละสิ
Storm.
Time for a little
หมั่นไส้แต่ทำอะไรไม่ได้
Assemble.
bloodletting.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเยอะเลยอ่ะเอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้หมั่นไส้กูจัดเลยอ่ะ เอาปล่อยลูกน้องมาตอนนี้กูก็ฆ่าแม่งเลยดิ มาเหมือนจะบวกกันแล้ว กูตามเลย
Enemy hero has been defeated.
หมั่นไส้เฮ้ย อุ้ยตาย ตาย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 
An enemy turret has been destroyed.
โอ้เกือบตายเกือบตายเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแป๊บนึง โอ้โห ชึก
An enemy hero has been defeated.
Put you in the grave.
ชึกชึกเรียบร้อย
Victory streak.
Don't let him breathe.
เดดพูได้ไป เราถอยก่อนเดี๋ยวแองเจิลกระโดดลง combo กูตายแน่เลยอ่ะ เราเก็บมา2ตัวนะเมื่อกี้ เอาทีละนิดทีละหน่อยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันหรอก มันใกล้ป้อมเกินไปเพื่อน
I like to get up close and personal.
โอเคโอ้โหได้ดูดเลือดมาแล้วคราวนี้ล่ะดูดหนักเลยมึงเอ้ย บอกเลยว่า ตีคือเลือดเพิ่มตีคือเลือดเพิ่ม ดูว่าเขาจะ warp มาใส่ผมไหมกล้าไหม กล้า warp มาเปล่า กล้า warp มาเปล่า กล้าหรือเปล่าฮะ กล้าเปล่า
Do I look scared to you?
ไม่กล้า ถ้ามันกล้าเราจะแปลงร่าง เอ้ยไม่ใช่เราจะ skill แรกอัดหน้ามันเลย โอ้ดูดเลือดแรงมากดูดิทีละ200คือแบบตีแป๊บเดียวเลือดเต็มอ่ะ ยังไง
This is the kind of fight I like.
ยังไง ผมจะเข้าหลังนะ นี่ไง นี่ไงคือตัวที่ผมเล็งไว้
Rampage.
ต่อไปคือแอนท์แมน แต่กูไม่ได้เล็งหรอกแต่กูตีตัวอื่นไม่ได้แล้วจังหวะนี้ กูต้องตีมึงแล้ว
Victory streak. Double KO.
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละโอ้
Rampage.
Time for a little.
โอ้โห
Nice assist.
จัดไป3เลยอะ
Triple KO.
โอ้ยมารู้สึกว่าจะมันแล้วเกมนี้รู้สึกว่าเริ่มจะมันกว่า
Amazing.
เกมที่แล้วแล้ว
Shut down.
เดี๋ยวผมจะลงทั้งสองคลิปเลยนะ
An ally hero has been defeated.
เกมแรกจะเป็นแนวอ่ะ ตึงๆนิดนึงนะเกมนี้อาจจะมันหน่อย
Double KO.
เกมนี้ก็ตึงอยู่หรอกแต่ว่าเริ่มช่วงหลังเนี่ยเริ่มมันแล้ว
Victory streak.
เริ่มจะมันแล้ว
Shut down.
น่าจะได้ฆ่าถึง10ตัวขึ้นไปอ่ะ ป้าสตอมอะไรวะ ทำไมอ่ะ โทษทีเอ้าสตอมมันทำไมวะ กูไม่เห็นจะน่ากลัวเลยอ่ะโอ้อะไรวะ ทีมเขาเสียเปรียบตรงที่มีแทงแค่ตัวเดียวแล้วเป็นแทงที่ไม่ได้ถาวร เป็นแทงชั่วคราวนึกออกไหม เป็นแทงแค่ตอนมันตัวใหญ่อ่ะ นะ มันไม่ได้แทงถาวรอ่ะมันไม่ได้ถึกด้วยตัวของมันเองมันถึกด้วย skill อ่ะและ skill มันก็มีวันหมดนึกออกไหม เขาก็เลยจะเสียเปรียบในตรงนี้ไป แล้วก็ mage เขาเยอะเกินไปอ่ะเขามีเอ้ยไม่ใช่เขามี carry เยอะเกินไปดูดิ1 2 3 4ตัวน่ะ carry ถึง4ตัวนะซึ่งเขามี damage
Watch my back, I'll watch yours.
จัดเลยแหละ damage เยอะจัดเลยแหละถ้ามาฆ่าเราเนี่ย เขาฆ่าแป๊บเดียวตายแต่เขาไม่มีโอกาสได้ฆ่าเราเลยไงเพราะว่าเขาตายก่อน
Assemble.
<laughs> เพราะว่าเขาบางจัด ไอสัตว์ damage จัดก็ต้องแลกมาด้วยอะไรที่บางจัดๆอ่ะ จะเอ๋ baby จะไปไหนบักคำแหล่ เอามาดิมา
An enemy hero has been defeated.
เฮ้ยเรามีคีแล้ว นี่เหรอตัวเล็กเหรอตัวเล็กกูตีโดน
Let 'em breathe.
ตัวเล็กกูตีโดนอะแปลงเลยแปลงร่างเลยกูต่อให้มึงแปลงร่างเลยเนี่ย มา
Enemy hero has been defeated.
มา มา มาไอ สัตว์แปลงร่างทำเฮียอะไรเล่าฮะ
Enemy hero has been defeated.
ดักแม่งเลย ทันไหมเนี่ยไม่ทันตายก่อนอุ้ยสตอม อุ้ยอย่าบอกนะมันรอดอะ สตอมจ๋ามาหาพี่สิ
I like to get up.
An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed.
เฮ้ย ไอสัตว์ โอ้
Rampage!
หิวเกิน คือว่าจะเข้ามาแล้วแบบกระโดดใส่ไงมันคูลดาวอยู่อะแต่ลืมไปว่ามันมีช็อต ตามดมตุด ตามดมตุดแต่กู โอ้โห
An enemy turret has been destroyed.
สตอมคือโดนเลือดเราตีลดไปครึ่งหลอดอะตีทีเดียวถ้าตีได้อีกสักทีน่าจะตายอะแต่ว่า
Attack.
เราใจร้อนเกินอะเราลืมไปว่าเขามีช็อตเราได้แรงมากอะคือช็อตแรงเหี้ยๆเลยสตอม
Retreat.
ลืมไปว่าเราบาง ลืมกูลืมแม่งหมดแหละจังหวะนั้นอะคือความโลภบังตาฮะเราลืมไปหมดเลย ว่าเราสามารถตายได้ไอ้เหี้ย
Nice assist.
เฮ้ยเกมนี้ต้อง10 ตัวขึ้นนะเกมนี้ต้อง10ตัวขึ้นนะถึงจะมัน
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
นะไม่ งั้นแบบ ตัดอันนี้ไปให้คุณผู้ชมดูแบบไม่มันแน่เลยอ่ะเฮ้ยไอเทมเราฟูลเลยดีกว่า
Amazing.
ตัดไฮไลท์ไปให้คุณผู้ชมดูแบบมีนิดเดียวอ่ะฆ่าไป 4-5 ตัวอะไรเงี้ยไม่มันอ่ะไม่มัน อุ้ย The Hulk The Hulk กูมึงรอดมึงก็เหี้ยแล้ว
An ally hero has been defeated.
ไปอีกตัวนะไป
Double KO.
แองเชียถึกเกินแองเชียอะไรแองเจิลแองเจิลสัตว์เอ้ยแองเจิลวันแองเชียนแองเชียนก็ถูกแล้วนี่หว่า
Do I look scared to you?
มาผมจะตีเอาตัวนี้แล้วผมจะไม่ปล่อยมันนะผมจะตีเอาเก็บไว้ <laughs> กวนส้นตีนเพื่อนนะ หรือจะปล่อยดีอ่ะปล่อยดีกว่าเดี๋ยวเดินเพื่อนด่านะ เอาเกาะเอาเกาะด้วยก่อนจะบวกต้องเอาเกาะ
Attention.
ตึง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  มาเตรียมบวกไอ้นี่ ไอ้นี่ เอามาดิมา โอ้โหมันไม่กล้าเลยอะฮะ กูก็ไม่กล้าแล้วฮะถ้ายังอยู่เยอะขนาดนี้กูก็ไม่กล้านะฮะ
Attack.
เอามาสิ มาสิมาสิ
Assemble.
มาสิมาสิเฮล่าเหรอเฮล่าเห รอฮะมึงรู้ไหมนี่เบสไซบอร์กนะเว้ย
Enemy hero has been defeated.
นะ นี่กูหุ่นยนต์นะกูไม่ใช่คนธรรมดากูเป็นครึ่งคน ครึ่งอะไรบ้างวะเนี่ย
Double KO.
เฮ้ยอะ กูเป็นครึ่งคนครึ่ง แวมไพร์แล้วก็ครึ่งหุ่นยนต์อีกไอ้สัตว์
Nice assist. Triple KO.
โอ้จัดไป3ไหมเหรอ
Victory streak.
โหดจัดอะ อุ้ยอุ้ย
An enemy hero has been defeated.
ว่าจะขอ แจมสักตัว2ตัวก็ไม่ได้จนได้ จบแล้วเหรอโอ้เรากำลัง มันเลยอะ
An enemy turret has been destroyed.
โอ้จบแล้วฮะโอ้ได้ 12ตัวแล้วถือว่าสำเร็จภารกิจ
Shut down.
เกมนี้เกิน 10ตัวอยู่
Amazing.
จบแล้วมั้งเนี่ย
Shut down.
โอ้เพื่อนอย่าจบได้ไหม
Ace.
เกิดมามึงเกิดมา เกิดมาเมื่อมึงเกิดมา มึงเกิดมามึงเกิดมา <laughs> เกิดไม่ทันนะตายโอ้จบแล้ว โอ้เบดไซบอร์กฮะหุ่นรบไซบอร์ก โอ้ดาวกูเพิ่มแล้วกว่าจะเพิ่มกูเล่นทั้งวันอะวันเนี้ย
I expected you would come.
เอา ค่า2ตัวได้ MVP ไอ้เจ็ดกับแม่ <laughs> แต่มัน assist 17อะแล้วมันเรา assist แค่3อะโอ้อะไรวะเนี่ย อ่ะครับนะ หอมปากหอมคอเดี๋ยวกดไลค์ให้เพื่อนก่อนไปละ